ยังไม่พอค่ะ
คิดว่ายังไม่พอครับ
ยังไม่พอค่ะ
ยังครับ
ยังครับ
ไม่พอครับยังไม่พอไม่พอเลย
อยากรวยอยากสวยด้วยแล้วก็อยาก
เอออยากจะผอมอยากจะสวยกว่านี้ค่ะ อยากขาวกว่านี้ค่ะ อยากได้ผมเพิ่มอ่ะ
อยากมีนม อยากอยากมีสองเต้าใหญ่
อยากมีเงิน
ต้องการเงิน
อยากรวย
ถ้ารวยเนี่ยอะไรอะไรมันก็เข้ามาเอง
อยาก
ชื่อเสียงในวงการ
อยาก
สร้างตำนาน
อยากมีแฟนอยาก
มีผู้ชายหล่อๆอยู่เคียงข้างค่ะ
อยากมีความสุขตลอดไป
ผมยังอยู่ในชีวิตมหาลัยอยู่ครับ
เรียนตอนนี้ก็ยังเรียนไม่จบ
มาได้แค่ก้าวหนึ่งเองแต่ว่าอนาคตจริงๆก็ยังรู้สึกว่ายังอีกไกล
ผมรู้สึกว่าในอนาคตข้างหน้ามันยังมีอะไรเยอะแยะ
ยังไม่ได้
ทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริงให้พ่อแม่ไม่ห่วงเราแล้วก็อยู่ด้วยตัวเองได้
ก็คิดว่าชีวิตน่าจะพอแล้ว
คุณคิดว่าตอนนี้ชีวิตคุณพอหรือยัง
ยังไม่พอ
แล้วอยากได้อะไร
อยากได้อนาคตที่ดี อยากมีรถค่ะแล้วก็ อยากมีนม หลายอย่างที่หนูก็แบบยังไม่รู้เหมือนกัน
ก็มันจะมี ที่ขาดขาดเกินเกินบ้างแต่ว่ารวมๆเราก็ พอดีกับชีวิตอยู่แล้วนะ
พอแล้ว โอเคแล้วก็ มีกินมีใช้ไม่เดือดร้อนไม่อะไร ก็โอเคแล้วมัน คิดว่าพอแล้ว
มันไม่น่าจะมีชีวิตใครที่สมบูรณ์พอ
ไทยรวมกำลังตั้งมั่น จะสามารถป้องกันขันแข็ง